You, you, you. California dreaming about you.
เฮ้ยโยไฮสวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วครับ cedchilli นะฮะก็ อ่า วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod นะครับ ที่เป็นรถนะครับ เห็น เอ็น พี ซี เยอะๆนั่นไม่ใช่อะไรนะครับ นั่นมันเป็นรถนะ แต่ว่า เข้า เข้าแล้วมัน อ่า พอเข้าแล้วมัน ยังไงไม่รู้นะครับ ไปที่ช่องดาบนะครับ ถ้าลง mod นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะสอนลง mod นะ นี่ครับ มีของเล่นเยอะแยะมากมายครับ มี ทุกอันหรือเปล่า เกือบทุกอันนะฮะ ต้องใช้น้ำมันนะ อย่างเช่นอันนี้นะฮะ เราก็จะ ผมเตือนไว้เลยว่าต้องใส่น้ำมันทุกอันนะฮะ นี่ไม่ต้องใส่มั้ง อ่า ตอนแรกผมก็เล่นไม่เป็นนะฮะ นะฮะ ประมาณนี้ปะ ประมาณนี้นะฮะ พอกดแก๊สมันก็จะทำการ เดินเครื่องนะครับ พอกดเบรก เบรกนี่ก็คือหยุดใช่ไหม ถ้ากดเบรกเรื่อยๆก็จะเป็นการถอยหลังได้นะฮะ อันนี้เป็นสเก็ตบอร์ดอะไรทำนองนั้น ใช่เปล่าวะ โอเค เบรก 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 นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ อันต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันต่อไปนะฮะ เนี่ยครับ มีรถเพิ่มเยอะแยะมากมายครับ ซิลิโคนก็มีไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ล้อเล่น ยังไงก็ช่วยกดสับผมหน่อยนะฮะ โอเค มันจะบอกว่าถ้ามันเป็นขึ้นสีแดงอย่างเงี้ยครับ ให้คุณ เอาถังน้ำมันที่อยู่ในช่องดาบนะครับ กดติ๊กไปตรงตัว อ่า รถนะฮะ แล้วก็ขึ้นได้เลยครับ พอกดแก๊สใช่ไหมครับ มันก็จะทำการเดิน มันจะทำการ อ่า ขยับนั่นเองนะฮะ ถ้าเราจะบังคับเราก็ต้องเอาหัวบังคับอย่างนี้นะฮะ ไปด้านหลังแล้วบังคับไปด้านหลังนี้นะฮะ โอเค ต่อไปก็ อ่า รถนะฮะ รถนี้เป็นรถไต่ขี้มูกนะฮะ อ่ะ ให้น้ำมันไปแล้วก็เดินได้เลยนะฮะ อ้าว รถมันบั๊กเหรอครับ อ้าว รถนี้บั๊กเหรอครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรถส่งส่งของนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ให้น้ำมันไป ขึ้นไป กดแก๊สนะฮะ เพื่อเป็นการปล่อยบรรจุนะฮะ อื เท่มากแล้วผมชอบนะ ผมชอบนะมอดนี้ เจ๋งดีนะ มีรถด้วย มีรถจะไม่พอนะฮะ เครื่องบินก็มีนะ เครื่องบินนี่มีหลายเลือกรูปแบบเลยนะ เครื่องบินไม่ว่าจะเครื่องบินยังไง ยาน ยู เอฟ โอ มีครับ อ่า เป็นไงล่ะ แม่งเจ๋งเกินละ ยู เอฟ โอ ครับ ลอยได้ด้วยนะ บินได้ด้วยนะ อ่ะ ผมจะลองมาบินโดยใช้เครื่องบินนี้นะฮะ อ่ะ ถ้ามันขึ้นสีแดงนี้คุณใส่น้ำมันไว้ที่ตัวมันนะฮะ แล้วก็ขึ้น กดแก๊สนะฮะ เพื่อเป็นการเร่งนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ต้องกดแก๊สนะครับ แล้วก็ให้คุณทำการหันหัวขึ้นอย่างนี้นะฮะ มันก็จะทำการลอยอย่างนี้เลยฮะ โอเค แม่งติดบักละ เออ โอเค ลงเลย อ้าว โอเค ช่างมันนะฮะ ช่างมัน แล้วก็รถตำรวจนะฮะ ชอบมาก ผมไม่รู้มันย้อมสีได้เปล่านะ มันย้อมสีได้เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก อ๋อ มันต้องซื้ออะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ยู เอฟ โอ ขึ้นได้เปล่าครับ ขึ้นได้นะ หนูซิกนอลอีก มันต้องใช้น้ำมันกับทุกอันนะฮะ ยกเว้นจักรยานนะฮะ โอ้โห แม่งขึ้นมาไม่ต้องทำอะไรละ ก็แค่หัวขึ้นแล้วกดแก๊สนะครับ แต่ของผมแม่งบั๊กอีกแล้ว อ่ะ มาอยู่เครื่องบินเลยมา อ่ะ โอ้โห แม่งเจ๋งดีว่ะ เครื่องบินมันทุก ยู เอฟ โอ อืม อะไรวะเนี่ย ทำอะไรวะเนี่ย โอเคครับ ใครชอบหมอดนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอโทษที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะ สวัสดีครับ